พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง อ่าตอนแรกว่าสิรีวิวแต่สองภาษาไทยเนาะแต่ว่า เขาว่านังเทือสองภาษาไทยกะคนเบิ่งสองภาษา Isaan ก็สิบ่ได้เห็นนำนะพี่น้องนังเทือ อ่าคนมันก็บ่มันก็บ่โชว์หลายเนาะพี่น้องเนาะเขาก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง YouTube เนาะค่ะสมมุติว่าชั่วโมงแรกถ้าคนเข้าไปเบิ่งหน่อยจังซี่นะมันมันก็บ่ มันก็บ่อันโปรโมทให้เฮาเด้พี่น้องมันก็บ่โปรโมทให้เฮามันก็ เฮ็ดให้คลิปวิดีโอเฮานั่นอันบ่เป็นแบบเป็นขยะไปเลยนะพี่น้อง ก่อนอื่นถ้าผู้ใดมาคลิปข่อยก็ ไอ้ขอความกรุณาเด้อพี่น้อง <laughs> ของเปิก ถ้ามักอันคลิปวิดีโอข่อยก็กดไลค์ให้ข่อยนำแน่เพราะว่าการกดไลค์การเขียนคอมเมนต์นี่มันเฮ็ดให้ อ่าคลิปเป็นที่น่าสนใจมันเฮ็ดให้อหย่างละอัน YouTube เขาบ่บ่เฮ็ดบ่ว่าคลิปเฮาเป็นขยะจังซี่นะ จะสังเกตเบิ่งคลิปข่อยเป็นหยังคนคือคือเบิ่งหน่อยแถนังเทื่อมันก็บ่ได้แจ้งเตือนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้อง อันผู้ใดอันมาคลิปข่อยก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งกดไลค์เขียนคอมเมนต์ถึงข่อยบ่ได้ตอบก็บ่เป็นหยังอะนะพี่น้อง <laughs> ถึงข่อยตอบสอดสาไปแน่ก็ต้องขออภัยหลายๆพี่น้องตอนนี้ก็สามทุ่มกว่า ข่อยยังเฮ็ดเวียกบ่แล้วอยู่พุ่น หัวเหลือมมาบๆอยู่พุ่นพี่น้องข่อยก็อยาก อ่ามารีวิว ของเนาะเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นของ special นะพี่น้อง มันเป็นของที่ โดนๆเห็นเทื่อนะพี่น้องโดนๆเห็นเทื่อก็คือ อ่าบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าศึกษามาอยู่นี่เนาะอันนี้เป็น อันดับแรกเนาะอันนี้เป็นไอ้ปฏิทินพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าปฏิทินของเม็กซิโกบ่ บ่ฮู้ว่าอัน ไอ้หม้องอื่นก็สิมีอยู่บ่จักละแต่ว่าข้อยฮู้ก็เคยเห็นเนาะเป็นครั้งแรกที่ข้อยเห็นน่ะนะพี่น้อง ไอ้ทางหน้ามันนี่สิคือเหรียญกอก้อนนะพี่น้องเห็นบ่ แต่ว่าเขาเฮ็ดคล้ายๆว่าเอาปูนเอ้ย เอาหินน่ะนะพี่น้อง เอาหินมาผสมกันแล้วก็เอามาขึ้นรูปขึ้นหยังสิให้มันเป็น ปฏิทินนะข่อยว่าหรือว่าเป็นเป็นหินจังซี่อยู่แล้วข่อยก็บ่จักดอกดอกเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ เบิ่งก็สิซูมให้เบิ่งเห็นบ่พี่น้อง นะ มันก็สิเป็นปฏิทินจักเบิ่งแนวใดล่ะข่อยก็เบิ่งบ่เป็นพี่น้อง ข่อยก็เบิ่งบ่เป็นดอกเห็นบ่ทั้งเทิงพี่ก็มี ซองว่ามันเหรียญไอ้อหย่างละ <laughs> ซองว่ามันซองผ้าอโรดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ล่ะก็เป็นไอ้บักใหญ่นึงได้พี่น้องเดี๋ยวค่อยสิให้เบิ่งข้างหลังเนาะ ที่ภาษาไทยเขาบ่ได้ให้เบิ่งข้างหลัง เพราะค่อยฟ้าวนะเพราะว่าโอ้ เฮ็ดภาษาไทยแล้วบ่ได้เฮ็ดภาษา Isaan กับคนเบิ่งสองภาษา Isaan ก็สิบ่ได้เห็นนะเนาะมันก็สิเป็นคล้ายๆกรอบจังซี่นะพี่น้อง กรอบมันข้อยก็บ่เข้าใจว่ามันคือเป็นกรอบแนวนี้เหรอ เห็นบ่พี่น้อง เป็นกรอบจังซี่แหม ตกลงนี้ซะแตกซะ นี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไอเขาเรียกว่าปฏิทินเนาะ calendar เนาะพี่น้อง calendar ของเม็กซิโกเป็น calendar แนวไหนล่ะ ขออภัยได้หลายเด้อพี่น้องเสียงมันดังไปจักหน่อยเพราะว่า ห้องนี้แสงมันหลายเนาะข้อยก็เลยอันอันมันรีวิวห้องนี้นะ แสงมันหลายแล้วก็ อันมันบ่มืดว่าซะต่อมาก็เป็นกล่องกระดูกอูฐพี่น้อง อันนี้เฮ็ดมาจากกระดูก กระดูกอูฐ ว่าเป็นโลงศพอโลดเนาะแน่มึงส่ง อีหลีอยู่เลย <laughs> นี่นะ ไอ้ปกติแล้วมันสิมีกำมะหยี่สีน้ำน้ำม่วงม่วงเห็นอยู่บ่พี่น้อง แต่อันนี้เป็นกล่องกระดูกอูฐเนาะเฮ็ดมาจากกระดูก ต่อมาก็เป็นนาฬิกาพี่น้อง นาฬิกาตัวนี้ก็ซื้อมาแพงเติบอยู่เด้ สิบสองปอนด์เบิ่งยังใหม่อยู่พี่น้อง Citizen Eco Dry เขาว่า อันขอยใช้เบิ่งทางผีพี่น้อง นะ ใหม่อยู่เบิ่งบ่บ่ได้ใส่เลยว่าซั่นๆทั้งเทื่อเขาซื้อเป็นของขวัญให้กันจังซี่นะพี่น้องเบิ่ง คันจะเบิ่งมันสิบ่มีห้อยใส่เลยนะถึงใส่ก็นับเทื่อได้ว่าซั่นซะ บ่บ่มีห้อยอันนั้นเด้ บ่มีห้อยแบบใส่โดนน่ะนะพี่น้องใส่อยู่ห่างใส่ข้าวเดียวประมาณนี้เนาะยังเดินอีกต่างหากนะ สิบสองปอนด์นี่แพงบ่ก็แพงเติบอยู่นะ สิบสองปอนด์อันนี้ซื้อมาเด้สิบสองปอนด์ Citizen ต่อมาก็เป็นหิน ต่อมาก็เป็นหินพี่น้อง หินตัวนี้ก็ ซื้อมาจากบาทบุ มันจะเป็นหินเป็นไอ้ก้อนกลมๆจังซี่ล่ะ บอกพี่น้อง หิน มันไกลๆเอา ต่อมาก็เป็นไอ้กล้องพี่น้องกล้องเพิ่นว่าอันไอ้แก้วแก้วเก่าอีหยังสักอย่างหนึ่งล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไอ้ เป็นเงินเนาะเงินน้อยหนึ่งคุณสิจ๊ะ เป็นเงินน้อยหนึ่งหาสิบพี่อันละหาสิบพี่เขาซื้อมา ต่อมาก็ ไอ้ กาไฟพี่น้อง กาไฟไม่ขีดหรือว่าไฟแช็กนี่แหละเนาะ อันนี้มันทานมันเบิดต้องเอามาใส่ เขาเอิ้นอีหยังล่ะฮึ อีหยังสักอย่างหนึ่งล่ะห่วยมันสิพังซะล่ะ อืม อันนี้เขาซื้อมาอันละสองปอนด์ซื้อมาสองอัน บ่สิบโปอันละสองปอนด์ขนาดเป็นของมือสองยังแพงอยู่เลยพี่น้องอันละสองปอนด์ ต่อมาก็เป็นแก้วแก้วอันนี้ก็เป็นเงินพี่น้อง แก้วนี้ก็เป็นเงินอันนี้ห้าสิบพี่บ่ซื้อมาห้าสิบพี่ อันนี้เอาแล้วเนาะ เบิดเลยได้บาท อันนี้สมารีวิวอันนี้ได้บาทนี่ อันนี้ก็คือ อีหยังล่ะพี่น้องมา มามีหนาคนเนี่ยนะ พระเอกคอยได้มื้อนี้ เบิ่ง อันนี้อันพ่อหนูเจสสิก้าเราไปหาอยู่ใน eBay พี่น้องหาอยู่ใน Google หาอยู่ใน eBay ว่ามันมันเป็นอีหยังมันจักบาทมันราคาจักบาทอีหยังจังซี่เนาะเราไปหาอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงพุ่นล่ะ อันเนี้ย พอดีว่าหันนี่ เครื่องซักผ้ามันหมุนน่ะนะพี่น้องมันสิแล้วมันก็เลยหมุนแฮงข้อยก็เลย stop วิดีโอไว้คราวหนึ่งเนาะพี่น้องต้องขออภัยหลายๆเนาะ อ่าแล้วก็ไปหาอยู่ใน eBay ไปหาอยู่ใน Google จังซี่เนาะแล้วก็ หากว่าสิเจอพี่น้องเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นเกือบชั่วโมงพุ่นล่ะคือคันคันแม่นจำบ่ผิดเนาะ อ่าหาไปหามาแล้วก็เลยไปเจอเนาะที่เขาขายขายอยู่ใน eBay เนาะประมาณสี่ร้อยกว่าปอนด์ ตัวนี้นะพี่น้องตัวนี้มันเป็นมันเป็นเหล็ก เป็นเหล็กพี่น้องเบิ่งไกลๆโฟกัสให้เบิ่งไกลๆมันก็เป็นอีหยังที่ เป็นของเก่านะพี่น้องเป็นของเก่าเป็นของอีหยังสักอย่างหนึ่งอะล่ะจักสิว่าแนวใดเนาะ กะซ้ำได้ทองก้อนหนึ่งพุ่นล่ะเนี่ย สี่ร้อยก็แพงเติบอยู่นะพี่น้องแต่ว่าค่ะไปขายอีหลีก็คือ อาจสิขายบ่ถึงหรอกนะพี่น้องเพราะว่าอยู่ใน eBay เขาก็ขายสี่ร้อยแม่นบ่เขาอาจจะไปขายสองร้อยกว่าสามร้อยประมาณประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิขายอยู่ไส บ่ฮู้ว่าสิขายบ่ขายเนาะตอนนี้ก็ก็ก็เอาเอาไว้ก่อนลางเทื่อเราก็จะมี คน ซื้อ ไอ้ของพวกนี้ไปขายอยู่ร้าน antique กันนะพี่น้องลางเทื่อก็อาจจะเก็บไว้เวลาเราไปขายอยู่ร้าน antique เขาก็จั่งเอาไปขายจังซี่นะพี่น้อง เห็นบ่เบิ่งไกลๆหน้าเพิ่น เนาะเห็นบ่พี่น้อง เนี่ยต่อมาเขาก็ อ่าไปเจอพระพุทธรูปน้อยพี่น้อง ห้าสิบพี่องค์นี่ เนาะ ก็งามเนาะซื้ออยู่ร้านอ่าเดียวกันกับอันนี้เนาะอันนี้ปอนด์หนึ่งเนาะ ปะเทื่อนี่ ก็ได้อันนี้มานำพี่น้อง <laughs> พอดีพอหนูเจสสิก้าเราเอาไปอันอัน ตั้งไว้อยู่หม้องโต๊ะนะเขาก็เลยบ่เห็น อันนี้ก็ซื้อมาสามตัวปอนด์หนึ่งพี่น้องเอ้ยจะเป็นงาม ไอ้นกนี่แหมมันเฮ็ดมาจากเหล็กนะพี่น้องเหล็ก อันนี้ก็เป็นเป็นนกนะพี่น้องนกไอ้ไก่ป่าเนาะที่เขาเห็น เห็นอยู่ในอัน อีหยังล่ะ อันย่างนำที่นำทางนะพี่น้องไก่ป่าพญาโลอะเฮาเนาะไก่ไก่ pheasant pheasant เขาเอิ้นน่ะนะ มีสามตัวเนาะมันกำลังจิกกันพี่น้อง เห็นบ่เนาะนี่แหละของที่ข่อยได้มาเนาะ ของที่ข่อยได้มามื้อนี้ว่าซั่นซะก็ถือว่า ได้ของดีบ่ก็คือได้ของดีเติบนะพี่น้องเนาะของดีเติบของที่บ่เคยได้ก็ได้มันก็เป็นอีหยังที่แปลกใหม่ดีนะพี่น้องเป็นอีหยังที่แปลกใหม่บ่ซ้ำซากเนาะ แต่ว่าข่อยสิมี ข่อยสิมีเดี๋ยวข่อยจะมาให้เบิ่งอีกพี่น้องเดี๋ยวเด้อ อันนี้พี่น้อง <laughs> ก็สิเป็นนกอันเดียวกันนี่บ่จักข่อยคิดว่าเนาะนกอันเดียวกันนี่ล่ะข่อยได้มาอาทิตย์ก่อนนี่ อาทิตย์ก่อนนี่ก็เทิงลมลมเทิงหนาวคือกันเด้อาทิตย์ก่อนนี่พี่น้องเข้าไป ข่อยก็เลยอันได้ของมาบ่หลายจักอันเนาะก็ได้อันนี้ล่ะที่เป็นที่เป็น ของแบบว่าของงามๆนะของงามๆที่ที่ได้มาเนาะก็ซื้อมาสองอันแต่ว่าข่อยเอามาประดับบ้านพี่น้อง อันละสองปอนด์พี่น้องเบิ่ง อันละสองปอนด์งามแฮงนะข่อยเขาว่างามแฮงในความรู้สึกข่อยเนาะข่อยมักไก่ข่อยมักไก่ข่อยว่ามันงามดีเนาะมื้อนี้ก็ได้ของแบบของสวยงามอยู่อันนี้ได้ของอาทิตย์ก่อนนี่เด้อพี่น้องเว้าสู่ฟังซื่อๆได้ของอาทิตย์ก่อนเนาะอันก็ได้นี่ละของที่ของที่ได้มามื้อนี้เนาะก็เป็นไอ้ของพวกขายพวกจังซี่นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวข้อยสิมาเว้าให้ฟังเนาะมื้อนี้ก็มารายงาน ความเคลื่อนไหวให้ฟังเนาะว่าไปจังไดมาจังไดแน่เนาะจนสามทุ่มกว่าแล้วพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งนาฬิกานี่พี่น้องไอ้หลังจากที่ข่อยรีวิวแล้วข่อยก็สิไปเฮ็ดกับข้าวเตรียมของไปอ่ามื้ออื่นน่ะนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะนี่รักพี่น้องสภาพข่อย สภาพข่อยก็เป็นจังซี่ล่ะไปเบิดมื้อเบิดเว็นเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ